ปีนี้น้ำเยอะมากทุกคน <coughs> ปีนี้น้ำท่วมเยอะมาก เดี๋ยวเราเราพาลงไปดูนะ แถวหมู่บ้านเรานะ อันนี้ก็ในในบ้านเรานะ แต่เงาะหอน้ำท่วมนะ ปกติน้ำไม่เคยเข้านะในบ้าน ปีนี้เป็นปีแรกเข้าในบ้านเลย ข้างบนนี้ก็ไม่มีแต่ก่อนนะ ปีที่ปีปีที่ผ่านๆนะ <coughs> Oh, sedap tak, Mai? Tak tak? Benar lah, nyeleh. Ai tahu nu lalu dale nu. Lalu dale nu. Naik dah dah. Ha, dah sejuk dah ni. Ha. Sejuk dah. Benar lah kau kau dah duduk gitu kau sejuk. Dah pak dale pak dale. Oh, sedap buat yang main air. Benar dah, benar dah. Wai, benar wai. Ada, ada, ada. Benar, benar, benar. Aduh. แล้วก็นั่งสบาย สบาย Tiga ratus puluh. Sedap. อบอุ่น Ha, ni ada pukat lah ni. Ha, ikan, ikan. Di mana ikan? Pukat ada ni, mana ikan? Ha. Ah, Assalamualaikum, สวัสดีสองดูนะคะทุกคน อันนี้น้ำท่วมสุไหงโกลกหมู่บ้านน้ำตกนะคะ เมื่อคืนน้ำขึ้นเยอะ วันนี้ลดลดแล้วนิดนึง เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ฝนตกหนักไง มากับน้ำฝนด้วยเมื่อคืน ก็เลยเข้าในบ้านเลยเมื่อคืน เดี๋ยวพาไปดูให้พวกพวกเด็กๆเล่นในคลองนะ เด็กๆก็สนุก ส่วนน้ำที่เข้าในบ้านก็คุณแม่แม่ก็เครียดเครียด เออ อยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ย ทักทายเข้ามาคุยกันได้นะ น้ำท่วมไหมที่บ้าน ที่บ้านน้ำท่วมไหม กลัวจังเลยจะไปก็ เพราะว่าเมื่อคืนเห็นว่า มีคนเจองูแล้วอยู่ในน้ำที่ เออใกล้ๆต้นนี้แหละ เห็นหัวอย่างเดียวหัวก็ตัวใหญ่อยู่นะ ก็เลยไม่กล้าจะไปว่าเด็กๆอย่ากล้านะเล่นน่ะ ไอศครีม โอ้ไอซ์ฟูดโอ้ไอซ์ฟูด ไหน สวัสดีครับที่ไหนครับเนี่ยสุไหงโกลกค่ะ สุไหงโกลก อ่าหลังบริษัท มิตซูบิชิ แต่ถ้าข้างหลังบริษัทอีซูซุนะน้ำเยอะมาก หลังคาคนหลังคาบ้านคนนี่แบบเกือบอ่ะ เออไปไปแบบครึ่งบ้านเลยถ้าหลังอีซูซุ ส่วนบ้านเราก็อยู่หลังมิตซูบิชิฝั่งนี้ ฝั่งตะวันตะวันตกแต่ถ้าตะวันออกโอ้น้ำมาก เพราะว่ายังมีคลองบึงแบบนั้นข้างทาง <coughs> น้ำท่วมที่ไหน อืมน้ำเยอะมากเลยปีนี้นะ ปกติไม่เข้าในบ้านปกติอยู่หน้าบ้านนิดเดียวเองแต่ปีนี้ถึงในบ้านเลยปีนี้ ต้องเตรียมกระสอบทรายเลยแหละปีเนี้ย แล้วก็ปกตินะเดี๋ยวถ้าน้ำมาแบบนี้นะฝนก็จะหยุด อีกไง <coughs> Saya kopi ya? Saya kai. Oh, kita buka pintu ya tidak dalam rumah. Ah, buka pintu nyanyi kok ya. อืม น้ำแรงอยู่นะแต่ว่าในกล้องไม่ค่อยเห็นไงแต่ว่าน้ำแรงอยู่ น้ำแค่นี้หรอสนุกเลยเด็กๆเล่น เด็กตัวเล็กเล่นได้ เอาว่าไงคะสุดหล่อ นี่ไงบ้านเรา บ้านเราไม่ค่อยสูง พอดีว่าไม่ค่อยสูงด้วยแหละ แต่ไม่ค่อยสูงเพราะปกติมันไม่ขึ้นนะข้างบนอ่ะมันมีแต่ข้างล่างนี่เอง อืมข้างบนมันไม่ขึ้น แต่ปีนี้เข้าในบ้านเลย แบบบางทีก็นอนไม่หลับนะเมื่อคืน เพราะว่าแบบ ไม่รู้ว่าน้ำจะขึ้นเท่าไหน เหมือนลุ้นไปด้วยอ่ะ อืม ข้างบ้านนี่น้ำแรงเลยแหละ วนเนี่ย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 นะมันมันปลาป้อง เอาวนเนี่ยปะ เอา วน เนี่ย เอาไหวเลยวนเนี่ยปะ วนเนี่ยฮอนวนเนี่ยปะ One two three เอาวนเนี่ยปะ
Wone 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 nyele nyele.
Ha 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 ha. Eh, demo kena buat dua waktu demo demo tidur, demo tidur tak pelapung baik tu. Buat dua tu tidur tak pelapung. Oh, สนุกกันใหญ่ Wene dah, wene dah, pak dah. Wene. Mana nak wene? Negak negak. Ha, gitu negak. Ha, wene buat tangan kan, buat tangan. Ha, buat tangan. Gluk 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 gluk. บ้านเพื่อนๆน้ำท่วมไหมเอ่ย ทักทายคุยกันได้นะ อยู่ที่ไหนกันบ้าง น้ำเคยท่วมไหม มาคุยกันได้นะ แลกประสบการณ์ Fidau, Fidau, Fidau. Eh, ngaji masuk rumah tu. Dau. Firdau. Hei, ngaji masuk dalam rumah. Jangan buat gitu. Masuk dalam rumah. Mai kau ni, mai kau ni. Sedap popcorn yo, bagi dia lah. Tahu jual dah. Eh, hai Fidau jangan nak demo.
สวัสดีทุกคน บ้านอยู่ที่ไหนเอ่ย เฮ้ยพี่ดาว ดาวยังไงทะเลาะกันแล้วต่อยกันแล้วต่อยกันแล้ว พี่ดาว พี่ดาว พี่ดาวยังไงnak demo Gini aja sejuk lagi. Tak semai dah? Ha, semai dah? Bagi, bagi, bagi ke adik tek. Bagi ke adik tek. Ha. Bagi, eh, bagi ke adik tek, bagi ke adik tek. Ha, bagi ke dah tek, bagi tek kena sign. Nak main sign kena bagi. Ha tu. Gi mai kali bagi tek. Dah masuk mandi dah. Hei. Masuk mandi ke? Tak situ dah. Mula nak pergi kedai tadi. Eh biar mula dah pergi, mula beli, mula beli kelik kau dah. Popcorn. Hei. Kedai. Golok. Kutai dah saat ni. Golok. โอเคจบไลฟ์แค่นี้ละ วุ่นแล้วเด็กๆวุ่นแล้ว.